สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติครับ EP นี้ก็เป็นคอร์สการนำเมนูติ่มซำมาทำให้ชมนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ทำให้ชมไปแล้วแต่ผมนำกลับมาทำจัดหมวดหมู่ให้ชมใหม่นะครับ ให้กับสำหรับFC หรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเมนูติ่มซำอาหารจีนนี่นะฮะจะได้ค้นหารับชมได้ง่ายมากขึ้นนะครับกับคอร์สสอนเมนูติ่มซำกับเมนูซาลาเปาไส้ไหล เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ไส้ก่อนนะฮะวันนี้ทำไส้ก่อน นี่นะครับก็จะเป็น นมสดหรือว่าครีมพ้องมันเนยนี่ฮะยี่ห้อคาร์เนชั่นนะฮะแนะนำเลย250 กรัมแล้วก็เป็นนมผงคาร์เนชั่นนะฮะ140 กรัม แล้วก็จะเป็นแป้งคัสตาร์ด140 กรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย160 กรัม แล้วจะเป็นไข่เค็มแดงอันนี้นึ่งประมาณ15 นาทีนะผมนึ่งเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ10 ฟองแล้วจะเป็น เนยเค็มอันนี้ก็นึ่งให้ละลายเหมือนกันนะครับอยู่ที่350 กรัม แล้วก็จะเป็นแต่งสีด้วย สีส้มแดงเราก็จะทำไส้ก่อนนะครับอันดับแรกเลยแล้วก็ลงไข่ไปเลยฮะ ไข่เค็มแดงนะฮะมีน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับนี่นะฮะ10 ฟองเราก็จะลงเป็น นมสดหรือว่าครีมพร้อมมันเนยของเรานี่ฮะลงไปเลยครับ เราก็จะปั่น นมกับไข่เค็มนี่ก่อนนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมให้เนียนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาลงเป็นนมผงนะครับ นมผงคาร์เนชั่นนะครับ140 กรัมตามด้วยแป้งคัสตาร์ดนะครับ140 กรัมนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ160 กรัม ตบท้ายด้วยเนยนะครับ เป็นเนยเค็มนะครับท่านผู้ชม ลงไปครับ แล้วเราก็จะปั่นซ้ำ อีกรอบนึงนะครับ ชัดไหมฮะท่านผู้ชม ย้ายนิดนึงครับ นี่นะครับท่านผู้ชมให้เนียนนิดนึงนะครับนี่นะฮะ กลิ่นนี้หอมมากท่านผู้ชม แล้วเราก็จะมาแต่งสี ด้วยสีส้มแดงนะฮะท่านผู้ชม แต่งสีนิดนึงนะครับให้ดูสวยงามตัวนี้สีคือประมาณนี้นะฮะจอกแนวแบบ ดูแบบจืดๆซีดๆนิดนึงนะครับแล้วก็แต่งสีนิดนึงนะฮะเป็นสีผสมอาหารค่อยๆเติมนะท่านผู้ชม แล้วก็เราก็ คนเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมให้สีประมาณนี้นะครับกำลังสวยท่านผู้ชมอย่าให้จัดจนเกินไปนะครับ เราก็นำมานึ่งเลยนะครับโดยการใช้ไฟแรงนะฮะท่านผู้ชม ไฟแรงเต็มที่เลยนะครับ15 นาทีนะครับลงไปครับ นี่นะครับ ปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตานะครับ เราก็จะมาคนนิดนึงนะครับ คนนิดนึงครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมีไม้พายหรือว่า เป็นตะหลิวเป็นอะไรก็ได้นะฮะคนวันนี้ผมก็ใช้เป็น ไม้เปิดแป้งคนเลยนะฮะนี่นะครับคนรอบนึงก่อนนะครับ ตอนนี้แป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งคัสตาร์ดหรือว่า เป็นนมผงก็สุกแล้วนะครับนี่นะฮะเนียนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งซ้ำลงไปอีกประมาณ10 นาทีนะท่านผู้ชม ก็จะได้แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็นึ่งซ้ำไปนะฮะ10 นาทีท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ เราก็นึ่งไส้ของเรามาอีก10 นาทีนะท่านผู้ชมนี่นะครับ สีสันสวยงามมากนะครับกำลังแบบสีชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่นะฮะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพักไส้ของเรานะครับให้เย็นแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นในช่องฟิตนะครับเราจะมาขึ้นรูปไส้นะครับแล้วก็จะมาห่อให้ชมกันหลังจากที่เราฟิตไว้1 คืนนะครับเราก็จะมาทำต่อเลยนะครับ ก่อนใช้เราก็เอาออกมาคายเป็น ตู้ชิลนิดนึงก็ได้นะครับจะได้แบบมีความนิ่มนิดนึงนะครับถ้าเกิดแข็งมากนะครับก็จะแบบ ขูดยากนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็น ที่ตักไอติมนี่นะครับในการขูดนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็นช้อนก็ได้นะฮะท่านผู้ชมน้ำหนักของไส้นะครับก็จะอยู่ที่20 กรัมถึง25 กรัมถ้าท่านผู้ชมอยากได้ลูกใหญ่นะครับตัวนี้ทำอยู่ที่20 กรัมนะครับขั้นตอนนี้นะครับทำเร็วนิดนึงท่านผู้ชมเพราะว่า ไส้ของเราเนี่ยถ้าเกิดออกมาคายนานๆนะครับจะแบบละลายนะครับ เขาจะออกแนวคล้ายๆไอศครีมนะครับ นี่นะฮะ ท่านผู้ชมมีแต่ช่างดิจิตอลนะฮะก็ใช้ได้นะฮะใช้ดีเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมใช้รวมๆนะได้ช่างแป้งด้วยช่าง พวกไส้ด้วยก็ได้นะครับ
Okay.
พอเราได้น้ำหนักได้แล้วนะครับอย่างนี้นะฮะเราก็มาปั้น ให้รูปทรงกลมๆนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ปั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพอไส้เราปั้นเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นอีกรอบนึงนะฮะด้วยการแช่ช่องฟิตไว้จะได้ไม่คลายตัวนะครับแล้วเราก็จะมาทำแป้ง ทำแป้งเสร็จแล้วก็จะมาห่อแล้วก็จะนำไปนึ่งให้ ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เราก็จะไปดูที่ตัวแป้งนะครับท่านผู้ชมมาดูสูตรแป้งกันก่อนเลยนะครับวันนี้ แป้งใช้เป็นแป้งตาบัวแดงนะฮะแป้งสาลีตาบัวแดงแนะนำเลยนะฮะ หลายท่านมากเลยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามรวมถึงโทรมาถามด้วยนะฮะใช้แป้งอะไร เกิดปัญหาที่ว่านึ่งออกมาแล้วไม่สวยไม่ขาวไม่เนียนไม่ฟูนะฮะ แป้งให้เลือกใช้เป็นตาบัวแดงนะครับ600 กรัมท่านผู้ชมหรือว่า6ขีดนี่นะครับแล้วก็จะเป็นวันนี้สูตรนมสดนะฮะนมสด370 กรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย110 กรัม แล้วก็เป็นผงฟู10 กรัมแล้วก็จะเป็นยีสต์10 กรัมนี่นะฮะส่วนผสมของตัวแป้งที่ใช้กับซาลาเปาไส้ไหลของเรานะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำครับไปครับ
Okay.
เราก็จะนำกระมัง ใบที่เราจะผสมแป้งนะฮะมาครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นการนวดมือให้ชมกันเลยนะฮะเผื่อท่านผู้ชมที่แบบว่า ไม่มีเครื่องนวดแป้งนะครับก็จะ ได้ชมด้วยแล้วก็จะนวดได้ด้วยนะครับเราก็จะนำแป้งนะครับ นี่นะครับ ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ลงเป็น ยีสต์เลยครับ ลงไปเลย ตามด้วยผงฟูนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมา คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะฮะ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นไม้พายก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็น ไม้เปิดแป้งนี่ฮะคนเลยครับ แล้วก็จะมาลงเป็นนมสด สำหรับสูตรวันนี้ของเราก็คือเป็นแป้งนมสดนะครับ ลงไปครับ370 กรัมนี่ก็คือลงได้หมดเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะจะ แข็งเกินไปถ้าแข็งเราก็เติมได้นะแต่ว่าไม่แฉะแน่นอนท่านผู้ชมนี่นะฮะแล้วก็คนซ้ำเลยครับคนไปเรื่อยนะครับ ผสมในกระมังไปก่อนนะครับ พอเริ่มหนืดเริ่มเข้ากันอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นมือนวดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ นวดเลยครับ คลุกเคล้ากันนวดในกระมังนี้นะฮะก่อนไปเลย ก็เหมือนเรานวดเครื่องนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้านวดมือก็ ต้องฝึกนิดนึงนะครับ ต้องมีการฝึกฝนนิดนึงนะครับข้อมือยังไม่แข็งก็จะค่อนข้างที่จะนวดยากนิดนึงฮะแต่ถ้าเกิดมีเครื่องนวดแป้งนะครับก็ จะ ง่ายมากท่านผู้ชม สูตรที่นวดแป้งแบบใช้เครื่องก็ทำให้ชมเลยนะครับกลับไปชมได้ท่านผู้ชม พอ เข้ากันหมดอย่างนี้นะฮะเราก็นำแป้งเรา ลงโต๊ะเลยครับเดี๋ยวเราก็มานวดซ้ำนะครับนวดเลยครับทีนี้ กดลงไปอย่างนี้นะครับ หมุนกดหมุนกดนะครับ ฝึกได้ท่านผู้ชมไม่ยากครับ จะใช้เป็นโต๊ะไม้หรือเป็นโต๊ะหินอ่อนเหมือนของผมนี่ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ โดยปกติเลยก็ทำอยู่ที่ทำงานที่โรงแรมก็จะใช้เป็นโต๊ะไม้นะครับ แต่ผมเลือกใช้เป็นโต๊ะ หินอ่อนอย่างนี้นะฮะเพราะว่าสามารถทำแบบเบเกอรี่ได้ด้วยนะครับ เพราะอุณหภูมิเขาจะได้นะฮะสำหรับโต๊ะหินอ่อนนะครับ แต่โดยแบบ original นะฮะดั้งเดิมเลยของติ่มซำ ทำ ซาลาเปานี่ก็จะเป็นโต๊ะไม้นะครับ ขั้นตอนนวดแป้งก็สำคัญนะท่านผู้ชมต้องนวดแป้งให้เนียนนะฮะท่านผู้ชม แล้วแป้งก็มีส่วน แป้งเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ ถ้าเกิดเป็นแป้งเก่านะฮะท่านผู้ชม ถ้าแป้งเก่าอ่ะเก่ามากๆนี่ก็ทำให้เหลืองได้นะฮะตัวแป้งนะครับ ดูที่ว่าเราอ่ะ ทำทานหรือว่าทำขายนะฮะถ้าทำขายก็ ซื้อเป็นยกกระสอบได้เหมือนผมนะครับแต่เกิดทำทานก็ซื้อเป็นกิโลมาทำนะฮะ ถ้าเกิดแป้งเนี่ยนานเกินไปก็ทำให้ มีสีแบบที่แบบเหลืองได้อีกหนึ่งแบบเคล็ดลับนะครับ ใช้น้ำหนักตัวนี้ฮะ ทิ้งลงไปนะครับ จะไม่เหนื่อยนะท่านผู้ชมนี่นะฮะนี่นะฮะ นวดอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ นี่นะฮะ แป้งเราก็เนียนแล้วนะครับ ก็นวดนิดนึงปั้นอย่างนี้นะฮะ จะใช้เป็นการเป็นผ้าคลุมก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นการแบบ ใช้ ถุง พลาสติก ก็ได้วันนี้เลือกใช้เป็นถุงพลาสติกนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ เนียนๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ให้เนียนให้แบบ เงาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปในถุงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พักแป้ง ให้ได้ก่อนประมาณ 15-20 ทีสังเกตที่แป้งให้ขึ้นประมาณอีกสักครึ่งเท่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งแล้วก็จะมาปั่นแป้งเปิดแป้งแล้วก็จะมาห่อให้ชมกันนะครับ อันนี้ผมพักแค่15 นาทีนะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะอุณหภูมิในครัวของเชฟชาติเลยนะครับนี่นะฮะ15 นาทีแป้งขึ้นมาแบบเกือบเท่าตัวนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ แล้วเราก็จะมีเป็นแป้งแห้งนะครับ ไว้คอยเลี้ยงทีนึงนะฮะเป็นแป้งบัวแดงเหมือนกันท่านผู้ชมนี่นะฮะ ประมาณนี้ เราก็จะมาแบ่งแป้งของเราออกมา ทำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชม1ชุดก่อนนะครับท่านผู้ชม เราก็ใช้แป้งเลี้ยงแป้งแห้งนี้ฮะเลี้ยง นี่นะฮะ เราก็จะแบ่งแป้งนะครับ อย่างนี้นะฮะ น้ำหนักแป้งสำหรับซาลาเปาไส้ไหลก็อยู่ที่ประมาณ33 กรัม32ก็ได้ถึง35 กรัมนะครับท่านผู้ชมสำหรับไส้20 กรัมนะครับ ก็แบ่งเลยฮะ อย่างผมเนี่ยชินนะฮะเดี๋ยวจะชั่งนิดนึงนะฮะนี่นะฮะอย่างเนี้ยก็คือ32 กรัมได้ครับท่านผู้ชมไปเลยครับ แล้วก็ใช้เป็นแป้งแห้งนะฮะเลี้ยงนิดนึงท่านผู้ชมนี่นะฮะ ประมาณนี้ ซาลาเปาไส้ไหลนะฮะพิเศษตรงที่ว่าเราต้องกลับแป้งนะฮะท่านผู้ชมเหมือนซาลาเปาไส้ครีมนี่ฮะเราต้องกลับแป้งนะครับ นี่นะฮะ กดกดกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ กลับแป้งจากด้านนอกเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชม ให้แป้งมีความแน่นความเนียนมากขึ้นแล้วเราก็หมุนอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ ตบนิดนึงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมมาอีกหนึ่งลูกนะครับนี่นะฮะ กลับแป้งจากด้านนอกเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ เหตุที่พ่อต้องทำอย่างนี้เพราะว่าซาลาเปาไส้ครีมหรือว่าซาลาเปาไส้ไหลนะครับท่านผู้ชม จะมีส่วนผสมของเนยนะฮะ ไส้เนี่ยถ้าเกิดแป้งเราไม่แน่นนะครับไม่แน่นพอเนี่ย ตัวไส้ของซาลาเปาไส้ครีมหรือว่าตัวไส้ไหลเนี่ยจะซึมออกมาตามแป้งนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เคล็ดลับที่นำมาฝากกันอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับนี่นะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชม นี่นะครับวางตบครับนี่นะฮะ
Okay.
เรากลับแป้งเสร็จนะครับ เราก็จะมาเปิดแป้งท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ชมช้าๆนิดนึงนะครับ ก็คือ หมุนหมุนนี่นะฮะหมุนมือนี้ก็หมุนหมุนเลี้ยงไปอย่างนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมช้าๆนะครับ ช้ามากก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวแป้งจะ แบบ ขึ้นเต็มที่นะครับ มาชมอีกรอบช้าๆนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะหมุน ขวาหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ น้ำหนักให้แบบเลี้ยงน้ำหนักไว้ประมาณกลางๆอย่างนี้นะครับ อีกทีนึงท่านผู้ชมนี่ครับ แจกกันหมดเปลือกเลยนะครับท่านผู้ชม พิเศษตรงที่ว่า ซาลาเปาไส้ไหลนะท่านผู้ชมจะเป็นซาลาเปาที่แบบ มีไส้ที่แบบ อย่างที่ตรงตัวเลยซาลาเปาไส้ไหลไส้จะไหลนะฮะท่านผู้ชมเราจะไม่ใช้เป็นแบบกระดาษรองซาลาเปาทั่วไปเราจะใช้เป็นแบบกระดาษกระทงนี้นะฮะ พอเวลาเราแบบนึ่งไปเนี่ย ตัวนี้จะได้พยุงของพยุงตัวลูกซาลาเปาเนี่ยไว้นะครับอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ เราก็ใช้เป็นกระทงกระดาษอย่างนี้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมมีแบบเป็นพิมพ์ ถ้าอย่างที่ผมทำที่โรงแรมนะฮะ ห้องอาหารจีนก็จะมีแบบพิมพ์ที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับลองอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนอกจากที่เป็นแบบใช้กระดาษรองแล้วนะครับนี่นะเดี๋ยวเรามาลงมาทำกันครับถ้าผู้ชมถนัดจับจีบก็จับจีบได้นะครับ เดี๋ยวนะนี่นะ จับจีบก็เหมือนห่อแบบซาลาเปาหมูสับเลยฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะจับจีบอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ช้าๆให้ชมนี่นะฮะจับจีบอย่างนี้นะครับเก็บมุมให้เรียบร้อยนี่นะฮะ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับเอาด้านที่แบบ ด้านจีบลงด้านล่างนะครับอย่างนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ห่อแบบเก็บได้ท่านผู้ชม นี่นะฮะแล้วก็วางลงไปบนทำมือด้านล่างนะฮะ ทำมือด้านล่างของเราให้เป็นวงนี้นะครับแล้วก็ดันลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาหมุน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 อย่างนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชม หมุนเก็บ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 นะครับแล้วก็ เด็ดนิดนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บนิดนึงนะฮะ แล้วก็วางลงไปเหมือนเดิม นี่นะฮะเอาด้านที่เราแบบเก็บเนี่ยวางลงไปด้านล่างนะครับอย่างนี้นะฮะไม่ต้องกดแรงนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้การห่อนะมี2รูปแบบ แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดเดี๋ยวขอห่อให้เสร็จเดี๋ยวจะไปนึ่งให้ชมนะครับ
Okay.
เราก็พักซาลาเปาของเรามาประมาณ15 นาทีนี่นะฮะ ก็ขึ้นประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะเดี๋ยวจะนำไปนึ่งให้ชมนะครับเราก็จะใช้ไฟแรงนะฮะท่านผู้ชมในการนึ่งนะฮะนี่นะครับ ให้น้ำเดือดจัดแล้วนะครับแล้วก็นำซาลาเปาลงไปนะครับ ปิดฝาเลยครับ เราจะนึ่งซาลาเปาอยู่ที่7 นาทีท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ นี่ครับ กำลังสวยงามนะครับ นี่นะครับ ไหลเยิ้มๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมสำหรับ สูตรซาลาเปาไส้ไหลหรือว่าซาลาเปาลาวาสูตรแบบฮ่องกงเลยแล้วผมก็มีการดัดแปลง ให้ถูกปากคนไทยมากขึ้นนะครับสูตรวันนี้ที่นำมาฝากกันมาทำให้ชมกันนะฮะชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสูตรดีๆเมนูเด็ดๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ